ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนืองนาบุญอันภัยสารแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้า อภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ